สวัสดีครับ วันนี้มาพอกันอีกแล้ว อยู่ในช่อง หากินหมาน
หากินหมา กัด เฮ้ย เอาแม่เอาแม่
กูครับกูครับ
เย้
เฮ้ย ไปแล้ว
วันนี้มีนักเรียนมาใหม่เดี๋ยวครูจะให้เพื่อนมาแนะนำตัวให้นักเรียนทุกคนรู้จักนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีนะ เราชื่อแวว เราย้ายมาจากกรุงเทพฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ที่ตรงนั้นว่างพอดีข้างภูมินะเดี๋ยวให้แววนั่งข้างภูมิแล้วกัน
หายังดีว่า
หว่านแหก็ได้แล้ว ขุดกะปูก็ได้แล้ว เหลืออิหยังอีกวะ
สมัยแต่กี้บ้านเฮามันบ่ค่อยมีแนวกิน ต้องเอาจิโป่มนี่ล่ะมาเฮ็ดกับข้าวสู่ลูกสู่หลานกิน จื่อไว้เด้อภูมิ จิโป่มบ้านเฮา
ฮะ จิโปม
ฮึอิหยังวะ
เฮ้ยแม่แล้ว
เฮ้ยแม่แล้วจีโป
เฮ้ย อันนี้ถ้วยหนึ่ง ยายผู้มีจิโปมมาให้เฮ็ดหยังกินดีมื้อแลง
เมนูที่เฮ็ดก็คือ ป่นจิโป่ม ภูมิจำดีดี เอาจิโป่มมาใส่ขี้ออก ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เอามาคั่วให้สุก ต้มน้ำปลาแดกให้สุก เอาหมักพริก เอาหัวหอมมาจี่ให้มันหอมหอม ตำบักพริกกับหัวหอมให้แหลกแหลก เอาจิโป่มที่เฮาคั่วไว้มาตำใส่นำกัน ใส่น้ำปลาแดกลงไป อย่าใส่หลายเด้อบักหล่ามันสิเค็ม ซอยผักหอมลงไปอีก ส่ำนี้ก็แล้วเด้อบักหล่า
ถ้าพ่อกับแม่เฮาอยู่นำเฮาตอนนี้คือสิได้กินแนวกินแซ่บๆกับเฮาเนาะ
เป็นหยังล่ะภูมิคือบ่กิน มันบ่แซ่บซั้นบ่
ภูมิคิดฮอดพ่อกับแม่
พ่อกับแม่ไปเฮ็ดงาน หาเงินมาให้ภูมิเรียน ให้ภูมิตั้งใจเรียนเด้อลูก
ครับยาย ยายภูมิขอป่นจิโป่มไปให้หมู่อยู่โรงเรียนได้บ่เขาคงสิบ่เคยกินป่นจิโป่มบ้านเฮา
แม่ครับ แววอยู่บ่ครับ
ผมมาแนวกินบ้านผมมาสู่แววกินครับ
นี่ครับ
แววเพื่อนมาหาลูก
ใครมาคะแม่ นี่คืออาหารอะไรนี่
นี่คือป่นจิโป่มบ้านเรา อร่อยนะ ลองชิมดูสิ
อร่อยอร่อยลองชิมดู
มันกินยังไงล่ะ
นี่ไง
เฮ้ย อร่อย
อาหารแต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นมีเอกลักษณ์ความแซ่บบ่คือกันบ่แน่เดะครับ อาหารบ้านผมอาจจะไปอยู่ในจานของท่านผู้ชมก็เป็นได้ครับ